สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาทำบุญใส่บาตรงานสังฆทานเนาะอยู่บ้านนาดูพี่น้องเอ้ย เด้ เดี๋ยวสิใส่บาตรก่อนพี่น้องเนาะใส่บาตรแล้วก็ เพิ่นสิถวายพระข้าวพระน้ำ
แล้วติบข้าวมาให้เขาหน่อย ติบข้าว
คนหลายอีหลีเด้อพี่น้อง หนูบ่ได้เอาขันมาว่าสิมาเอาขนมอยู่พี้ว่าซั้น <laughs> บ่ได้ถือขนมมาแต่บ้าน ให้คุณอาใส่แล้วกันไม่ใส่ดอก <laughs> สาธุบุญนำเบิดซุผู้ซุคนเด้อ คนหลายอีหลีเด้อพี่น้องบ้านอันนี้มาใส่เบิ่งก่อน ล้างหน้าหลายตาใส่บาตรทำบุญสังฆทานมื้อนี้ พี่น้อง มีคนเออใส่บาตรก่อนเด้อว่าซั้น เอาขันนำข้อยก็ได้ <laughs> ข้อยสิ เขาเตรียมขนมไว้ ทำบุญใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเนาะงานสังฆทานเนาะมื้อนี้ คุณอาวกำลังสิใส่ คนก็หลายเด้พี่น้องเอ้ยใส่บาตรมื้อนี้ เต็มเรือน <laughs> งานใส่บาตรสังฆทานเป็นงานใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ งานใหญ่ แล้วก็งานแรกที่เราออกมาเนาะงานแรกที่เราออก เสียงเป็นหวัดเด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่มีเสียงแหน่ ไปให้เพิ่นใส่บาตรก่อนเนาะ หลายคนพี่น้องมาสุดบ้านสุดหัวบ้านหาสุดหางบ้าน คนหลายอีหลี เป็นงานใหญ่เนาะใส่บาตรทำบุญงานสังฆทานนะคะ คนหลายอีหลีนะ ตอนนี้คุณอาวกำลังใส่บาตรตอนนี้ กำลังเข้าไปใส่ ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องหาเจ้าของขันบ่เห็นบัดนี้ <laughs> จักเราไปทางใดเนาะ ก็เลยเอาขันมาวางไว้นี่ก่อน สงสัยเลาเข้าในครัวเพราะว่าเรือนเลาใกล้ๆดอก ไม่น่าจะสิเอาไปให้เลา นั่งรอใส่บาตร เออ นั่งรอหยาดน้ำบัดนี้ โอ้ย แหน่ไปแล้วจอข้อย คนมาใส่บาตรก็หลายเด้พี่น้องมื้อนี้ สาธุบุญนำหลายๆ
อึ่งนี่คือยังบ่ทันตื่น
ฮะ หมูอาทิตย์น่ะ <laughs> สงสัย ไปรอดึกหรือเปล่า <laughs> โอเคพี่น้อง เก็บโต๊ะเก็บตั่งเรียบร้อยแล้ว มีแต่รอถวายทานใส่บาตรหยาดน้ำบัดนี้ เออ หยาดน้ำ เตรียมหยาดน้ำบัดนี้ก็ได้ ใส่บาตรหยาดน้ำหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ต่อไปก็กินข้าว <laughs> พอดีหยาดน้ำหาก็แล้วพี่น้องเอ้ย เขาก็มาเสิร์ฟก่อนเลยกับข้าวกัน <coughs> เป็นหวัดไอแฮกๆอยู่ เมนูกับข้าวมื้อนี้ หมดจอมาพี่น้องเอ้ย หมดจอมาทำบุญใส่บาตรนำกัน แล้วก็มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
เกียร์ไปเอาน้ำมาไหม
มาเลยค่ะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> กับข้าวเราก็คือถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ ต้มแซ่บ ลาบ ลาบแดง ลาบขาว ขออนุญาตกินก่อนเด้อค่ะ <laughs> ลาบขาว เนี่ย ลาบแดง
น่ะเมียเมียเป็นไง
หือ
นั่งนำกันเนาะ
อืม
แม่นบ่
ไผ
นั่นแหละนะ แม่นบ่
ค่ะ
อีตาสิเสียหน้าร้าน
ทำบ่ทันเป็น
มานั่งนำกันพี่ยาย มานั่งพี่
อืม อืม กินข้าว
มาได้แม่บ่อยู่
มานั่งกินนำกันไปถ่าย
ข้อยเขินนะนี่ ข้อยอายมานั่งว่า อายหั้นแหละเนาะ
ได้นะให้นั่งผู้เดียวแล้วพู้น
กินกันได้ดี
ขออนุญาตย้ายมุมเด้อพี่น้อง ล่าสุด ล่าสุดขอข้าวแหน่ว่าซั้น <laughs> ข้าวบ่มีว่าซั้น <laughs>
ลาบซี้น ต้มซี้น ทอดปลา
น้ำพริกกระเพาะ
บ่อยากกินปานใดซี้นนี่ นายเดะ นายโรคกระเพาะ ไปทอดปลาเอา
พี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกับซองถาดบักใหญ่ บ่เห็น อุ๊ย สิบ่เผ็ดบ่วะ กินหลายดอกพี่น้องกัด เอามาอีกยายยังบ่อิ่มเด้อ
ยังบ่ด้วย
เอามาอีก
ยังบ่ด้วย ข้อยอยากกินแต่ปลาเดี๋ยวนี้
เอาถ้วยหนึ่ง พี่น้องเอาหวานอีกถ้วยหนึ่งบ่พอ
ข้อยบ่ไหวซี้น
ข้าวปุ้นก็สิกินมานี่
อืม
เป็นหวัดเราอยากกินหวานได้ บ่อนตั้งกล้องก็ต่ำโพดพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่อนสูง
ไปเกาหลีบ่
อือฮึ ผลิตยังได้เป็นตำรวจ
ทอดปลาแซ่บ
อยากได้แต่ทิชชู่ยาย ทิชชู่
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 เดี๋ยวหา
บ่มี
อยู่ในท้ายพอร้อยกระดาษทิชชู่เดี๋ยวไปเอามา ถามหาเจ้าของเลยบอกก็บ่รู้จักหมอง ถามหาเจ้าของเฮือน
ว่านี่จักอันว่าอันเอื้อยไซน่ะบ่
ทิชชู่เขาก็รักไว้เขาก็
ปลูกหยังแหน่แม่บ่เลย
โอ้ยจะปลูกจะปลูกสารพัดปลูก
ถั่วดินบ่
มีเบิด ฮะบักถั่วดินก็มีคู่คู่หนึ่งกับครึ่งหนึ่งกับ มัน มันก็มีผักก็มีหมากโมก็มี
อืม
พี่สางจักสิได้กินหยังแล้วไปบักข้าวโพดก็มีหังคือโบกเขาบ่เลย
เอาคือเข้าไวแท้
บ่ได้สีดเป็นไรวานเอาอีกบ่ แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่
พี่น้องข้าวปุ้นก็เบิดถ้วยหนึ่งหวานก็เบิดถ้วยหนึ่งถ้วยที่สองสิเอาต่ออยู่นะ
เอาเลยนะ กินเลยนะ
อุ๊ย อุ๊ยขอบคุณค่ะ <laughs> แม่ นะทิชชู่ด้วยครับ
ไปได้แนะนำข้าวปุ้นนะ
จางๆหน่อยหนึ่ง บ่ได้เผ็ดใด โอเคอยู่
มันแท้เดะเนาะ
บ่หวานปานใด
อืมมึงว่าจางบ่นี่
จะได้ไม่ใส่เส้นวะ มากินหวานแล้วมากินอันนี้ กินข้าวปุ้นแล้วมากินหวานต่อครับพี่น้อง
ขันน่ะมึงเอาไปคืนผัวเรานะขันน่ะ